มา ก็สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่เกม Overwatch 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็นี่ครับเรากลับมาอยู่กับ Hero Support ตัวต่อไปก็คือ Baptiste นั่นเองนะครับ ซึ่งเป็นตัวสุดท้ายแล้วของฝั่ง Support นะฮะที่ผมจะมาทำกันในวันนี้ Baptiste เนี่ยเป็นตัวละคร Support ตัวหนึ่งที่ผมคิดว่าถูกมองข้ามมานานมากนะครับ เพราะว่าโดยผู้เล่นโดยส่วนใหญ่นะครับที่ผมสังเกตมานะ จากใน community หรือว่าจากตัวช่องของผมเองเนี่ยก็คือไม่มีใครพูดถึง Baptiste เลยดีกว่านะครับ เป็นตัวที่หายสาบสูญขนานแท้นะครับ ซึ่งถามว่ามันไม่เก่งหรอครับ มันไม่ใช่นะครับ Baptiste เนี่ยเป็นตัวที่เก่งมากๆเลยนะฮะ แต่ก็ด้วยผลหลายอย่างนะครับทำให้ตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าไม่ค่อยมีคนสนใจกันนะครับ จะมีเทคนิคอะไรบ้างนะครับ เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ และถ้าเกิดว่าคุณกำลังอยากจะเติมเกม Overwatch แล้วไม่รู้ทำยังไงดี ผมขอแนะนำ Richman Shop ผู้ให้บริการเติมเกมออนไลน์ 24 ชั่วโมง เติมถูกเติมไว ปลอดภัย 100% ทักแอดมินไปได้เลย และอย่าลืมเข้าไปกดติดตามได้ที่ Line @richmanshop และ Facebook Richman Shop เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารและกิจกรรมต่างๆ ใครที่สนใจนะครับก็กดเข้าที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปได้เลย แล้วอย่าลืมไปอุดหนุนกันเยอะนะครับสำหรับ Baptiste นะครับก็เป็นตัวละคร support สายบู๊นะครับเรียกได้ว่าเป็น heal รองที่มี damage ที่สูงมากๆเลยนะครับต่อจากเซนยต้ากับคิริโกะเนี่ยก็มีตัวนี้แหละครับที่ damage เนี่ยสูงมากๆ รวมถึงมี skill ที่สามารถปรับใช้ได้หลากหลายสถานการณ์นะครับผมคิดว่าก็เป็นอีกหนึ่ง support ที่เล่นยากพอสมควรเลยนะเป็นตัวละครที่มี skill ceiling ค่อนข้างสูงทีเดียว ปืนหลักของ Baptiste นะครับจะมีรูปแบบการยิงด้วยกัน 2 แบบ การคลิกซ้ายครับจะเป็นการยิงแบบ burst นะครับกระสุน 3 นัดนะฮะแบบนี้เลยนะครับคล้ายๆกับพวกปืน burst 3 นัดทั่วๆไปในเกม FPS ธรรมดานะครับก็ damage ค่อนข้างแรงมากเลยนะครับแรงมากๆดีกว่าสำหรับตัว support เนี่ยคือยิงแรงจุกๆเลยครับดูดิ เสียงปืนก็ดังจุกๆนะครับ damage ก็จุกๆตามเสียงปืนจริงๆเลยนะดูดิ ยิงหัวนี่คือโคตรแรง ส่วนคลิกขวาเขาจะเป็นการ heal แทนฮะโดยการยิงเหมือนกับ grenade launcher เป็นระเบิด heal ลงไปนะครับนี่ พอระเบิดออกก็ทำการ heal เพื่อเรารอบๆนะครับซึ่งจะเป็นหมู่ด้วยนะเห็นไหม รอบๆ heal 2ตัวเลยนะครับดีมากๆเลย skill แรกของ Baptiste ครับจะเป็นการชูกำปั้นแล้วก็ทำการปลุกใจฮะปลุกใจเสือป่ากับเพื่อนของเรานะครับโดยที่ทุกตัวที่อยู่ใกล้ๆนะครับจะได้รับ buff เป็นการ heal ขึ้นมานะครับแล้วก็จะ heal ต่อเนื่องไปอีกนิดนึงด้วยนะครับตามระยะเวลาของมันนะรูปแบบจะเป็นแบบนี้ครับกด left shift ครับจะทำการ heal เพื่อนแบบหมู่คณะฮะ E yes นะฮะเป็นการฮึดสู้นั่นเองครับ yes เพิ่มพลังกับเพื่อนนะครับซึ่งก็จะเพิ่มเลือดอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆด้วยนะครับจนกว่าระยะเวลาของ skill จะหมดลงนะและถ้าเกิดเพื่อนเราเลือดเหลือน้อยกว่าครึ่งหลอดนะครับตอนที่มัน heal ขึ้นมาเนี่ยจะ heal แรงกว่าปกติด้วยนะฮะเดี๋ยวดูนะครับเลือดน้อยครึ่งหลอดใช่ไหมครับกด left shift ฮะ ดูนะครับมันจะ heal แรงกว่าแบบ ตัวที่เลือดเหลือเต็มหลอดนะครับทำให้เวลาเพื่อนเราใกล้ตายนะครับคุณก็เดินเข้าไปหาเขาแล้วก็ทำการกด yes เนี่ยนี่มันก็จะเพิ่มเลือดให้แบบเร็วขึ้นนะครับแล้วก็ทำให้ตัวละครเพื่อนเราเนี่ยรอดแล้วก็มีชีวิตอยู่ต่อไปได้นะ skill ต่อมากด E ครับจะเป็นการขว้างอุปกรณ์ออกไปนะครับแล้วทำการสร้างพื้นที่ขึ้นมาโดยที่พื้นที่ตรงนั้นนะครับจะเป็นพื้นที่ที่เพื่อนเราจะไม่มีวันตายเลยนะครับดูนะกด E ครับ เห็นป่ะ เลือดมันจะถูก save เอาไว้นะครับทำให้ถ้าเกิดว่าตราบใดก็ตามที่เพื่อนอยู่ใน field นี้เนี่ย ก็จะไม่ตายเลยนะครับ จนกว่าจะหมดระยะเวลาของ field หรือว่าตัว device ที่เราปาไปเนี่ยมันโดนพังนะครับทำให้ตัวเรานี่คือเหมือนกับใช้ save อมตะเหมือนของคิริโกะเลยเออคิดง่ายๆเหมือนของคิริโกะแต่ว่าตรงนี้มันจะยังโดน damage อยู่นะ มันไม่เหมือนกับคิริโกะตรงที่ว่าตัวคิริโกะเนี่ยมันทำให้แบบเป็นอมตะแป๊บหนึ่งใช่ป่ะ แต่เนี่ยคืออมตะยาวเลยนะครับ เลือดจะไม่ต่ำกว่าเนี่ยต่ำกว่าไอขีดที่มันมีบอกไว้นะครับ แค่นี้เลยนะ เราก็มีโอกาสที่จะ heal เพื่อนได้ก่อนไงนะครับ heal แล้วก็ทำให้เพื่อนเราสู้ต่อได้แบบยาวๆนะฮะ skill ต่อมาคือ passive ของ Baptiste นะครับ ตัว Baptiste สามารถกระโดดสูงได้นะครับ โดยการกด control ค้างไว้ครับ ก็คือปุ่มนั่งนะครับ จะเห็นแต้มขึ้นมาไหมฮะ จะเห็นหลอดข้างๆว่ามันจะมีชาร์จอยู่นะครับ พอเราชาร์จจนเต็มเนี่ย เรากด spacebar ครับ จะเป็นการปล่อยนะครับ นี่ เห็นไหมตัวละคร Baptiste เนี่ยจะทำการกระโดดสูงขึ้นมาตามจำนวนระยะเวลาของเราที่ชาร์จลงไปนะครับ ยิ่งชาร์จนานเนี่ยก็ยิ่งโดดได้สูงที่สุดเลยนะครับ ดูสามารถขึ้นมาบนนี้ได้เลยนะ ถ้าเกิดชาร์จนิดเดียวนะครับ ก็จะโดดสูงแค่นี้นะครับ ตามจำนวนที่เราชาร์จไป ยิ่งชาร์จนานก็ยิ่งโดดได้สูงนะครับ ต่อไป Ultimate Skill ของ Baptiste ครับ จะเป็นการสร้างกระจกขึ้นมานะครับ ที่จะทำให้ทุกการยิงของคุณนะครับ หรือว่าเพื่อนร่วมทีมก็ตามแต่ที่ผ่านกระจกนี้เนี่ยจะยิงแรงขึ้นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการยิงทำ damage หรือว่าการ healing ก็ตามนะครับ รูปแบบเป็นแบบนี้ครับ กด Q ฮะ จะเป็นการเห็นไหมสร้างขึ้นมาครับ เราสามารถเลือกตั้งได้ว่าจะตั้งตรงไหนนะครับ สมมุติเราตั้งตรงนี้ใช่ไหมปึ๊บตั้งขึ้นมาฮะ เราจะยิง heal เพื่อนแรงขึ้นดู เห็นบอกว่ามันแตกต่างมากๆ ผม heal โคตรแรงนะครับ รวมถึงยิงด้วยฮะ ยิงก็แรงเช่นกันนะครับ นี่คือหัวนัดเดียวตายนะครับ3นัดตายเลย ทั้งที่ตรงนี้คือยิงไม่ตายถูกป่ะ เออ แต่พอเรา boost ulti ไปด้วยเนี่ยคือตายทันทีนะครับทำให้เป็นอีกหนึ่ง skill ที่เรียกได้ว่าเพิ่มแบบ damage รุนแรงมากๆครับ ไม่ว่าจะเป็นการยิงหรือการ heal เนี่ยก็ทำให้teamfight ของคุณเนี่ยจะได้เปรียบมากๆเลย มาดูกันที่เทคนิคการยิงกันบ้างครับ เทคนิคการยิงผมจะแบ่งเป็น2 part ละกัน part แรกก็คือการสลับระหว่าง 2 โหมดเนี้ยว่ามันใช้ยังไงนะครับ เราควรจะยิงแบบไหนในแต่ละโหมด ส่วนอีก part หนึ่งก็คือเรื่องของการที่เป็นแบบ pattern การโจมตีที่คุณควรจะจำเอาไว้นะครับว่ามันต้องยิงประมาณไหนถึงจะดีนะฮะ เพราะว่าอย่างแรกเลยคุณสังเกตดูก่อนครับ กระสุนทั้ง 2 อย่างเนี่ยมันใช้ไว้ด้วยกันได้เลยนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องแยกกัน แล้วก็ถ้าเกิดคุณ reload ครับ มันจะเป็นการเติมกระสุนทั้ง 2 อย่างเลย นั่นทำให้ตัวละคร Baptiste เนี่ยสามารถที่จะยิงแล้วก็ heal ไปพร้อมกันได้ด้วยนะครับ โดยขอเริ่มจากการยิงธรรมดาก่อนนะครับ ตัวปืนเนี้ยถือว่าเป็นปืนที่มีแรงดีดนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ยิงค่อนข้างยากทีเดียว ส่วนตัวโหเล่น Baptiste เนี่ยไม่ได้เล็งอะไรมากเท่าไหร่นะครับ ก็ไปยิงที่แท้งจะดีกว่า แต่ถ้าคุณแม่นเนี่ยคุณพยายามยิงไปที่พวกตัวละคร support หรือว่าตัวละคร DPS เนี่ยได้เลยนะครับ เพราะว่าปืนนี้เป็นปืน hitscan นะครับ แต่ก็มี damage fall off เหมือนตัวทั่วไปนะ เออถ้าเกิดว่ายิงไกลๆแบบนี้นะครับ มันก็จะเบาลงตามระยะทางเนี่ยดูนะ เห็นป่ะนะครับมันก็จะเบาลงไปเรื่อยๆแต่ถ้ายิงใกล้ๆเนี่ยก็คือแรงมากๆเลยนะครับปืนนี้แล้วก็เป็น hitscan ทำให้ตัวนี้สามารถจะสอย Pharah ได้นะเจอ Pharah Echo ต่างๆ Mercy อย่างเงี้ยคือสามารถยิงได้เลยถ้าเกิดว่าคุณแม่นพอนะช่วยทีมได้เลยนะครับส่วนคลิกขวานะครับจะสังเกตว่ารูปแบบการยิงเนี่ยมันเป็นแบบระเบิดนะครับก็คือจะมีย้อยด้วยนะเห็นไหมลูกกระสุนจะมีย้อยแล้วก็จุดตกมันก็จะแล้วแต่ที่คุณเล็งเอาไว้ทำให้การยิงไกลก็เป็นเรื่องที่ยากพอสมควรนะแล้วก็อย่างหนึ่งที่คุณต้องสังเกตเลยคือการที่มันระเบิดลงพื้นเนี่ยหมายความว่าเวลาคุณเล็งถ้าคุณเล็งที่พื้นเนี่ยมันจะยิงง่ายกว่าการเล็งที่ตัวถูกไหมครับคุณเล็งที่ตัวแบบนี้มันยิงไปมันก็ไม่โดนแล้ว เห็นป่ะแต่ถ้าเกิดคุณยิงที่พื้นครับ ได้2ตัวเลยเห็นไหมมันยิงง่ายกว่าครับเพราะฉะนั้นเลยทำให้ตรงการคลิกขวาเนี่ยมันเหมาะกับการที่คุณยิงจากที่สูง มันก็เลยมาเข้าคู่กับตัวรองเท้าของคุณไงที่มันโดดขึ้นได้ใช่ป่ะพอคุณโดดได้เนี่ยเวลาคุณยิงคลิกขวามันก็จะง่ายขึ้นเห็นป่ะ ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ ถ้าเกิดว่าคุณยิงตามไปอย่างนี้บางทีมันยิงไม่โดนเห็นป่ะเนี่ยมันก็จะทำให้มันไม่ได้ฮิวเพื่อนนะครับแต่ถ้าเกิดคุณโดดมายิงแบบนี้มันจะง่ายกว่าเยอะเลยนะก็คือคลิกขวาก็ใช้แบบนี้ตลอดนะครับทีนี้มันจะมี pattern ที่ผมเคยบอกไว้เมื่อกี้ใช่ไหมครับว่ามันต้องยิงยังไงนะฮะวิธีการ basic คือการยิงสลับกันครับโดยการ heal 1ยิง1ฮะ เห็นไหม ถ้าเกิดว่าคุณสังเกตดูนะครับถ้าเกิดคุณคลิกขวาค้างไว้นะครับคลิกนี่คือคลิกขวาค้างไว้เลยนะ มันจะมีระยะเวลาหน่วงนิดนึงก่อนที่คุณจะยิงต่อไปได้ ก็คือมันจะไม่ได้แบบว่า heal ได้ตลอดเวลานะครับมันจะมีจังหวะหน่วงนิดนึงทำให้เราใช้จังหวะหน่วงตรงนี้ครับในการยิงปืนออกไปนะครับเห็นไหม ถ้าสังเกตดูคุณแทบจะไม่เสียเวลาการ heal เลยคุณใช้เวลาว่างตอนที่มันยัง heal ไม่ได้คุณยิงออกไปแทนครับเนี่ย อันนี้คือพื้นฐานเลยก็คือการยิงสลับกันนะครับมันจะทำให้คุณใช้กระสุนได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นแล้วก็อย่างที่บอกครับว่าตัวละคร Baptiste เนี่ยเป็นตัวละครหนึ่งที่ยิงแรงมากๆฉะนั้นแล้วถ้าเกิดว่าคุณทำแบบนี้ได้เนี่ยนอกจากที่ตัวคุณจะช่วยทีม heal ได้เหมือนเดิมแล้วนะครับคุณก็ยังสามารถทำ damage ให้กับทีมได้ด้วยซึ่งสำคัญมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาแนะนำเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นไปได้คุณก็ควรจะทำแบบนี้ตลอดนะครับคือยิง1 heal 1ยิง1 heal 1ไปนะครับแต่ถ้าจังหวะไหนคุณแบบกู heal อย่างเดียวก็ heal ไปเลยนะครับไม่จำเป็นต้อง <laughs> ซีเรียสไปยิงก็ได้นะครับยังไงกระสุนมันก็ reload ด้วยกันอยู่แล้วถ้าคุณจังหวะยิงอยู่คุณก็ยิงแม่งอย่างเดียวเลยก็ได้ นะครับแล้วค่อยหันมา heal เพื่อนก็ว่ากันไปนะครับแบบนี้ก็จะเข้ากับมือใหม่มากกว่าเข้าใจง่ายมากกว่าไม่ต้องแยกประสาทแต่ถ้าเอาเป็นขั้น advance ขึ้นก็จะเป็นการยิง heal 1ยิง2นะครับแบบนี้เนี่ยยิง2 heal ยิง2 heal นะครับ ด้วย tempo ตรงนี้เนี่ยคุณจะได้ damage มากกว่าเพราะว่ามันก็เน้นไปที่การโฟกัสการยิงมากกว่านะครับแล้วก็เวลา heal คุณก็แค่แบบเนี่ยแค่สะบัดหน้าลงมานิดนึงเท่านั้นเอง เนี่ย นะแบบนี้ก็จะดีเหมือนกันเพราะว่าคุณทำ damage ได้สูงมากๆเลยนะครับเน้นไปที่โฟกัสการยิงแล้วก็อยู่ใกล้ๆเพื่อนเอาไว้นะครับ เนี่ยมันก็จะ heal เพื่อนได้ไม่ค่อยยากเท่าไหร่ นะลองไปทำดูนะครับแบบนี้จะช่วยให้คุณเนี่ยสามารถที่จะโฟกัสการยิงได้ด้วยแล้วก็ยัง heal ทำหน้าที่ของตัวเองได้เหมือนเดิมแล้วก็ปืนคลิกขวาของ Baptiste นะครับปืนนี้เนี่ยถึงมันจะ heal เพื่อนก็จริงนะครับแต่มันไม่ heal ตัวละครของคุณนะ คุณยิงลงเพื่อนแบบนี้นะครับ มัน heal แต่เพื่อนอย่างเดียวเพื่อนตัวละครคุณเนี่ยไม่ได้ heal ด้วยเดี๋ยวให้ดูเลยนะครับมายิงมาเพื่อน ยิงมา ดูเลือดลดปุ๊บยิง heal เห็นป่ะ heal ไม่ขึ้นนะครับที่ขึ้นนี่คือ passive ของ support นะไม่ใช่ตัวละคร Baptiste heal ตัวเอง ตรงนี้ทำให้ถ้าเกิดว่าคุณจะ heal ตัวเองนะครับมันมีแค่ skill นี้นะครับกด left shift เนี่ย heal ตัวเองแน่นอนแล้วก็ skill E ในการป้องกันตัวเอง เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดโดนประชิดตัวต่างๆนะครับบอกได้เลยว่าเอาตัวรอดยากอยู่นะถ้า skill หมดก็คือตายแน่นอนนะครับ skill control เนี่ยถึงมันจะช่วยคุณพอหนีได้บ้างนะครับแต่ว่ามันก็ยากมากๆในการที่คุณจะหนีออกจาก fight ไปเลยทีเดียวนะมันไม่ได้พุ่งไปข้างหน้ามันแค่ขึ้นไปข้างบนนะครับถ้าเกิดมีที่อย่างเงี้ยโอเคอยู่อันนี้อาจจะหลบได้เลยนะแต่ว่ามันก็แบบแล้วแต่โอกาสจริงๆนะครับอันนี้ก็ต้องระวังตัวด้วยทำให้ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวละครที่อย่างที่บอกเล่นยากถูกไหมเล่นตัวธรรมดาก็คือเล่นยากอยู่แล้วต้องยิงต้อง heal ด้วยแต่ว่าไอ้ตรงนี้แหละนะครับด้วยการที่มัน heal ตัวเองไม่ค่อยได้เนี่ยแหละทำให้กลายเป็นถ้าเกิดว่าคุณโดนโฟกัสต่างๆเนี่ยมันจะเป็นตัวที่บางมากๆนะครับกลายเป็นอีกหนึ่งจุดอ่อนสำคัญเลยทำให้ Baptiste เนี่ย เล่นยากมากๆแล้วก็อาจจะไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่นะถ้าเทียบกับเล่นลูซิโอง่ายๆเงี้ยเห็นป่ะheal หมูด้วย heal ตัวเองไปด้วยก็คือจบเลยส่วน skill left shift เนี่ยถึงแม้ว่ามันจะ boost damage ตอนแบบใกล้ตายอะไรอย่างงี้นะครับคือมันจะ heal แรงขึ้นใช่ป่ะแต่ส่วนตัวผมคิดว่า skill นี้ก็แบบ แล้วแต่สถานการณ์ละกันนะครับเพราะถ้าเกิดจังหวะเพื่อนโดนปะทะหนักๆเนี่ยคุณก็ใช้ไปเลยมันก็ช่วยเพื่อนได้ดีเหมือนกันนะไอ้ skill heal เนี่ยนะมันแยกมาจาก ตัวระเบิดใช่ไหมแล้วก็ heal เนี่ย heal ไปนะครับเพื่อนเราก็จะอึดขึ้นเยอะเลยแค่พยายามสังเกตดูแล้วกันว่ามันจำเป็นหรือยังนะครับเพราะว่า skill นี้ cooldown ค่อนข้างนานเลยนะ มันเป็น skill ง่ายๆเหมือน skill ลูซิโอครับแต่ว่า cooldown มัน15วิเลยนะครับฉะนั้นแล้วใช้ตอนจะใช้เนี่ยก็คิดดีๆด้วยว่า คุ้มแล้วหรือยังนะครับอยู่ใกล้ๆกับเพื่อนเยอะๆแล้วหรือเปล่าไม่งั้นก็เดินไปหาเพื่อนเยอะๆก่อนนะครับแล้วค่อยใช้ skill นี้ก็ได้ส่วน skill ปาอมตะของเรานะครับก็อันดับแรกก่อนเลยมันจะมีการเด้งได้ด้วยนะครับเวลาคุณปาไปมันจะเด้งก่อน1ทีนะจนกว่าจะถึงพื้นมันถึงจะแบบกางออกมาและศัตรูสามารถยิงได้ใช่ไหมครับทำให้เวลาคุณกางนะครับถ้าเกิดว่าอยากจะให้มันมีประสิทธิภาพสูงสุดเนี่ยคุณควรจะกางให้ตัว device เนี่ยอยู่หลัง cover นะครับทำให้ศัตรูเนี่ยยิงยากขึ้นแบบนี้ คุณอยากคุ้มกันตัวนี้ใช่ไหมครับทำไงฮะวางแบบนี้ครับ เนี่ยแบบนี้ศัตรูก็จะยิงยากถูกป่ะเขาต้องเดินมาแถวๆนี้กว่าจะยิงได้นะครับทำให้มันก็มีโอกาสที่จะโดนพังยากขึ้นนั่นเองนะอันนี้ก็ลองเอาไปใช้ดูแล้วกันส่วนจังหวะในการปานะครับผมแนะนำว่าให้ปาไปก่อนที่เพื่อจะตายเลยแบบว่าเอาเลือดสักประมาณครึ่งหลอดก็คือปาไปเลยนะครับไม่ต้องรอแบบโหรอให้มิดหลอดแล้วค่อยใช้ skill แบบเนี้ยมันก็จะเสี่ยงมากๆเลยนะครับลดครึ่งหลอดก็ปาได้เลยนะ ถ้าคิดว่าเพื่อนเราอาจจะมีแนวโน้มว่าตายแน่นอนเนี่ยก็ใช้ไปเถอะ ถึงแม้ว่า skill นี้มันก็ cooldown ค่อนข้างนานนะครับ แล้วก็เป็น skill ที่ใช้พลิกเกมได้เลยนะครับในบางจังหวะ แต่ไม่รู้ดิ ผมคิดว่าถ้าเกิดในจังหวะเริ่มต้นอ่ะ คุณแบบไม่ต้องกังวลมากดีกว่านะครับ ผมคิดว่าถ้าเกิดเลือดเหลือครึ่งหลอดแล้วเราอยู่ไกลมากๆนะครับปาไปไม่ถึงแน่นอน ยิงไม่ถึงแน่นอนเนี่ย คุณก็ปานำไปก่อนเลยนะ เนี่ย มันก็น่าจะช่วยเพื่อนได้บ้าง อันนี้คือไกลไปนะครับ ไปอยู่นู่น <laughs> อะไรวะน่ะ อันนี้คือไกลไปนะครับ เพื่อนตาย ตรงนี้ต้องฝึกดีกว่านะครับ ต้องฝึกดีกว่า จะได้แบบว่าใช้ประโยชน์ได้สูงสุด เพราะบางครั้งคุณยังฮิวไหวอยู่อ่ะ มันก็ฮิวดีกว่าไงนะครับ ไม่ต้องรีบใช้ ถ้าเราสามารถเก็บ skill นี้ไว้ใช้ได้เนี่ย มันสามารถใช้ counter ultimate ได้หลายอย่างมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นของ D.Va อย่างเงี้ยนะครับ ก็คือรอดทุกคนเลยนะ หรืออย่างของ Reinhardt อย่างเงี้ยก็รอดเหมือนกัน คือแบบมันมีวิธีที่ใช้ปุ๊บแล้วมันจะช่วย save เพื่อนได้เยอะเลยกับการเป็นอมตะเนี่ยนะฮะ ฉะนั้นก็เวลาจะวางก็อาจจะคิดสักนิดนึงก่อนละกัน อาจจะไม่ถึงต้องถึงกับว่าคิดดีๆขนาดนั้นนะครับ ก็ลองคิดดูว่าเรายังฮิวไหวหรือเปล่า ถ้าฮิวไม่ไหวแล้วก็ปาไปเลย ในส่วนของ passive นะครับ ผมแนะนำว่า skill นี้เนี่ยควรจะสแปมใช้ตลอดเวลานะครับ ถ้าเกิดว่าคุณฝึกฝน ผมแนะนำให้ฝึกเลยดีกว่า มันจะเป็นอะไรที่น่ารำคาญมากกับการที่คุณโดดไปโดดมาแบบนี้เรื่อยๆนะครับ เนี่ยโดดยิงนะครับ ผมแนะนำให้ลองฝึกโดดยิงแบบนี้ไปเรื่อย เพราะว่ามันจะทำให้ตัวละครคุณเนี่ยจับตัวยากมากๆนะครับศัตรูก็ยิงตัวโดดยิงยากอยู่แล้วนะครับ โดดไปโดดมาแบบนี้ยิงตอบแล้วโต้เราได้อีกฮิวได้เพื่อนได้อีกนะครับ คือแบบมันโคตรน่ารำคาญนะฮะ ตรงนี้ดูแค่อย่างเดียวถ้าเกิดศัตรูมีตัว sniper ก็ไม่ควรจะโดดบ่อยนะครับ หรือว่าถ้าเกิดว่าคุณเคยโดดโดดยงยงยงๆแล้ว เคยโดนยิงตายนะครับ แสดงว่าศัตรูเนี่ยยิงแม่นแล้วก็อย่าไปกระโดดต่อหน้าเขาบ่อยๆนะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณรู้สึกว่าโดดแล้วชิลมากนะครับ ก็โดดต่อไปเรื่อยๆนะครับ เพราะการที่โดดอย่างที่ผมบอกนอกจากทำให้คุณที่จะฮิลง่ายแล้วเนี่ยก็ยังยิงโดนยากด้วยนะครับ มันก็จะเป็นเรื่องแบบนี้ โดดไปยิงฮิลไป โดดไปยิงฮิลไปเรื่อยๆนะ ตัวละคร flow ของมันก็จะเล่นแบบนี้เลยนะครับสำหรับ Baptiste ส่วน Ultimate นะครับ เทคนิคของมันเนี่ย เอาจริงนะครับผมขอพูดเลยว่านี่คือหนึ่งใน skill ที่ห่วยแตกที่สุดของ Overwatch แล้วนะครับ เป็นหนึ่งใน skill เหล่านั้นเลย ด้วยความที่ว่ามันมีข้อจำกัดหลายอย่างมากๆ กับการที่คุณเนี่ยต้องยิงหลังกระจกเท่านั้นนะครับ หรือยิงด้านหน้ามันก็ได้อะสองด้านมันก็ยิงได้ก็จริงนะครับ แต่ว่าแบบคือคุณต้องเล่นอยู่แถวกระจกอะแล้วในเกม Overwatch 2 ที่มันเล่นกันเร็วมากๆนะครับ มีการผลักนู่นผลักนี่กระเด็นไปมานะครับ แล้วก็เปลี่ยนตำแหน่ง fight อยู่ตลอด ฉะนั้นแล้ว skill นี้เลยเหมือนกับเป็น skill ที่แบบ ใช้งานค่อนข้างยากมากๆเลยครับ คือมันมีข้อดีคือโอเค ถ้าสมมติคุณอยู่แบบ high ground ดีๆนะครับ มันสามารถใช้ได้ดีมากเลย เช่น คุณไปอยู่บน high ground ครับ แล้วก็เนียนเปิด ulti ลงมายิงยิงศัตรู heal ช่วยเพื่อน นะครับ มันดีมากๆเลยนะ แต่มันคือกรณีแบบเนี่ยกรณีอย่างเดียวจริงที่แบบว่าคุณใช้ประโยชน์จาก skill ของตัวคุณเอง ถ้าคุณจะใช้ให้เพื่อนนะครับ คือเพื่อนคุณก็แบบต้องอยู่หลังกระจกอยู่เกาะกันเป็นกลุ่ม แล้วก็ยิง damage ออกไป ซึ่ง มันก็มีแค่ไม่กี่ตัวที่มีประโยชน์ เช่น Widowmaker อาจจะดีใช่ป่ะ Widowmaker Hanzo อะไรเงี้ย แต่นอกนั้นคือแบบ มันก็ได้ใช้ประโยชน์น้อยครับ จริงๆ แถมผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับตัวผู้เล่นอีกต่างหากนะครับทำให้มันไม่ใช่ skill ที่แบบว่าใช้ปุ๊บพลิก fight ได้เลย ใช้ปุ๊บ save เพื่อนได้เลย คือคุณแบบต้องใช้ฝีมือต่อเนื่องไปอีกในการที่ เอ้ย กูอยู่หลังกระจกแล้วกูต้องยิงมุมไหนถึงจะโดนดีๆ อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แต่ข้อดีของมันก็อย่างที่บอกครับว่ามัน boost ทั้งทีมเลยนะ ถ้าเป็นเพื่อนคุณยิงมานะครับหรือจะเป็นพวกอานายิงผ่านอย่างเงี้ย ก็คือ heal แรงขึ้นด้วยนะเว้ย มันก็มีข้อดีตรงนี้แหละ แต่ว่าด้วยการที่มันตั้งอยู่กับที่ครับ ไม่ขยับไปไหนเลยเนี่ย ผมคิดว่ามันคือข้อเสียอันใหญ่หลวงนะ ถ้าให้ผมปรับนะครับ ผมคิดว่า skill นี้เนี่ยควรจะเป็นแบบว่าติดตามตัวเราไปตลอดนะครับ เนี่ยรูปแบบอยากเป็นแบบนี้ครับ สมมติคุณแบบว่าล็อกไปเลยครับว่าพอคุณกางปุ๊บ มันจะอยู่แบบนี้ตลอด แล้วพอคุณเดินไปไหนเนี่ย มันก็อยู่แบบเนี้ยนะครับ อันนี้ผมว่าน่าจะดีกว่าเยอะเลย เพราะว่า 1 คือมัน boost ให้ตัวคุณแน่นอนถูกปะ2คือเพื่อนร่วมทีมข้างหลังเนี่ยก็ยังสามารถที่จะ play around คุณได้ เช่นไปอยู่ข้างหน้าคุณอีกทีนึงคอยยืนค้ำไว้แล้วก็ยังได้ประโยชน์จาก skill นี้อยู่ อันนี้นึกภาพออกตามไหมนะครับ เหมือน skill อยู่แบบนี้ตลอดเวลาเลย ให้กางแล้วแบบมันติดหน้าเราไปเรื่อยๆเลยครับเวลาเดินไปไหนก็ติดไปด้วย อันนี้ผมว่าน่าจะดีมากเลยนะ แต่พอมันต้องตั้งแบบเนี้ยเนี่ยประโยชน์มันน้อยจริงๆอ่ะ คือคุณแบบโอเคตั้งให้เพื่อน เพื่อนก็ต้องมาอยู่หลังกระจกแล้วก็คอยยิงปุ๊บปิ้วปุ๊บปิ้วใส่ศัตรู มันไม่โอเคครับ มันก็เลยทำให้ Baptiste เนี่ยมันออกจะห่วยๆหน่อย เพราะว่า ultimate มันห่วยครับ แค่นั้นเลย ส่วนตัวละครมันเนี่ยไม่ได้แย่เลยนะครับ ทั้ง Immortality Field เนี่ย พูดตามตรงว่าอาจจะโดนไปเปรียบเทียบกับคิริโกะก็ได้ที่มันความสามารถคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าอันนี้มันก็มีข้อดีกว่าในแง่ของมันเยอะหลายอย่างเลยนะครับ เพราะฉะนั้นผมจะไม่เอาไปเปรียบเทียบกันมากแล้วกัน แต่ว่าด้วย ultimate เนี่ยคือเปรียบเทียบต้องเปรียบเทียบอะว่าตัวอื่นมันดีกว่าเยอะเลยนะครับสำหรับเทคนิคการเล่นทั่วไปของ Baptiste นะครับ ส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า Baptiste เป็น heal รองนะไม่ใช่ตัวละครที่มีหน้าที่ heal เป็นหลัก เพราะว่าด้วยปืนของเขาเนี่ยยิงได้รุนแรงมากๆนะครับทำให้การที่ทำประโยชน์ด้วย damage มันก็เป็นเรื่องที่ดีเหมือนกัน ผมก็เลยมองว่าการ heal เนี่ยเป็นเรื่องรองสำหรับ Baptiste ซะมากกว่า จังหวะพลิก fight ต่างๆเนี่ยค่อยใช้ skill ในการที่จะ save เพื่อนอะไรเงี้ยน่าจะดีกว่า แล้วก็ทั่วไปเนี่ยก็คือยิงมากกว่า heal นะครับ ยิงไปสลับ heal ไป ยิงไปสลับ heal ไปแบบเนี้ยก็ทำให้มัน balance กันทุกอย่างเลยนะ หน้าที่อย่างที่ผมพูดไปนะครับ ก็เน้นการ heal เพื่อนกับการทำ damage ไปด้วยนะครับ ถ้าเกิดว่าศัตรูมีตัวละครอย่างฟาร่าเอโคตัวบินต่างๆเนี่ยคุณช่วยยิงได้เลยนะครับ คุณคือ hitscan นะ ถ้าคุณยิงแม่นๆหน่อยเนี่ยผมแนะนำว่าเล่น Baptiste เนี่ย work แน่นอน ช่วยเพื่อนยิงต่างๆได้นะครับ แล้วก็ทำหน้าที่ heal ไป แล้วก็คอยดูจังหวะเกมต่างๆ ว่ามี skill ไหนที่เราต้องเก็บไว้ใช้ไหมนะครับ พวก skill อย่าง Immortality Field เนี่ยคุณอาจจะเก็บไว้ใช้กับ Ultimate ตัวนั้นตัวนี้ได้ มันก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ดีเหมือนกัน ตำแหน่งการยืนครับ ผมแนะนำว่าให้ยืนอยู่หลังแท้งซะเป็นส่วนใหญ่นะครับ แล้วก็ตัว sup ด้วยกันเองจะอยู่ด้วยกันก็ได้ แต่ว่าที่มันอยู่กับแท้งดี เพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าเวลาผมยิงสลับกันเนี่ยมัน heal ลงพื้นมันยิงง่ายครับ มัน heal tank heal อะไรเนี่ยง่าย แต่ Baptiste จริงๆก็เล่นได้ทุกระยะแหละครับ จะเล่นไปลุยเดี่ยว หรือว่าจะแบบขึ้นไป high ground อะไรอยู่คนเดียวก็ได้เหมือนกันสำหรับข้อดีข้อเสียของ Baptiste นะฮะเริ่มจากข้อดีก่อนละกัน การที่คุณมีตัวละคร Baptiste อยู่ในทีมนะครับทำให้ damage โดยทั่วไปของทีมคุณเนี่ยจะสูงขึ้นเยอะเลยนะทำให้การปิดสกอร์พวกตัว damage ง่ายขึ้น ปิดสกอร์พวกตัว support ที่มี Baptiste ช่วยยิงเนี่ยปิดง่ายขึ้นแน่นอน อย่างที่ 2 คือทีมของคุณจะมีลูกเล่นให้เลือกใช้ได้นะครับ เช่นคุณอาจจะแบบว่านัดกับ Baptiste ว่า เฮ้ย เดี๋ยวกูเข้าไป ulti แล้วมึงกาง Immortality Field ช่วยกูหน่อยนะครับกันกูตายแบบนี้ก็ได้เหมือนกันเลยนะ เออไม่จำเป็นต้องง้อพวกซาเลียต่างๆ เช่น Reaper จะโดดเข้าไป ultimate เงี้ย ก็ Baptiste ก็ปาตัวนี้เข้าไปช่วยเหลือเขาได้เลยทำให้แบบเขาไม่ตายเป็นอมตะ แล้วก็ใช้ skill ได้เต็มที่นะครับ อันนี้ก็ดีเหมือนกัน ก็จะมี utility ตรงเนี้ยที่สามารถใช้ได้นะ ส่วนข้อเสียหลักๆเนี่ยมันจะไปอยู่ที่ Ultimate ซะมากกว่านะครับ ด้วยการที่ Ultimate มันถือว่าทรงพลังน้อยมากๆเนี่ย มันทำให้แบบคุณมี ability ในการพลิกเกมพลิก fight ต่างๆ หรือว่าป้องกัน Ultimate ของฝั่งตรงข้ามเนี่ยน้อยมากๆ คือมันกลายเป็นว่า มี Ultimate แล้วจ่ายก็ไม่ค่อยได้มีผลต่อเกมเท่าไหร่ อันนี้คือปัญหาของ Baptiste เลยครับ ข้อเสียอย่างหนึ่งคือถ้าเกิดว่ามันยิงไม่โดนล่ะนะครับ skill issue ขึ้นมาเกิดอะไรขึ้นฮะ มันก็จะเป็นตัวที่ห่วยแตกมากๆครับ เพราะว่ามันก็จะได้แต่ heal อย่างเดียวนะครับทำ damage ไม่ค่อยได้ อะไรไม่ค่อยได้แบบนี้มันก็เล่นตัวอื่นดีกว่านะ ที่มัน heal แรงกว่า Baptiste เนี่ยมีเยอะแยะเลยนะครับสำหรับตัวแก้ทาง Baptiste นะครับ ปกติแล้วถ้าฝั่ง DPS นะ ก็จะแพ้พวกตัวละคร dive ต่างๆ เช่น พวกเกนจิ Tracer 2ตัวนี้นะครับ ที่มันจะเป็นตัวที่เขาเรียกว่าไงดี เหมือนกับบังคับให้คุณใช้สกิล Immortality Field ออกมาครับ เออคือสกิลอมตะเนี่ยมันเป็นสกิลที่ cooldown นานถูกไหมฮะสองตัวนี้เนี่ยสามารถบีบให้คุณใช้สกิลอมตะมาเพื่อป้องกันตัวเองก่อนได้ง่ายมากๆนะครับเขาก็ลุมไปได้คุณก่อนนะครับทำการโจมตีกดดันหนักๆคุณก่อน คุณก็ต้องใช้สกิลนี้ออกมากันตัวเองก่อนและแม้คุณก็ตายใช่ไหมเออพอคุณใช้สกิลออกมาปุ๊บมันก็เหมือนกับเปิดโอกาสให้ทีมของคุณทำเกมแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเกนจิ Blade ต่างๆ หรือว่าตัวละครแท้งของคุณอยากใช้สกิลต่างๆเนี่ยก็จะใช้ได้ง่ายขึ้น เพราะว่าคุณไม่มีสกิลอมตะอีกแล้วนะครับซึ่งอันนี้ก็คือจุดเด่นของ Baptiste เลยด้วย ถ้าสกิลนี้หมดไปนะครับก็มันอยู่ที่การยิงของคุณอย่างเดียวและส่วนอีกตัวหนึ่งที่ดีมากๆเลยนะครับในทางเทคนิคนะฮะก็คือ Sombra เพราะไม่ว่าจะเป็นสกิล Immortality Field นะครับหรือว่าสกิล Ultimate ของ Baptiste เนี่ย Sombra สามารถใช้ EMP ในการเคลียร์ทิ้งได้หมดเลยนะฮะคือแบบเปิด ulti ปุ๊บคุณใช้ EMP แม่งแตกแบบแตกไปเลยครับก็เลยเป็นตัวที่เหมือนกับจะเคาน์เตอร์กันทางเทคนิคนะครับทาง paper แต่ในการเล่นจริงมันก็อาจจะไม่ได้แพ้ขนาดนั้นก็ได้นะอยู่ที่จังหวะของเกมมากกว่า ส่วนตัวละครที่เป็นแทงนะครับก็มีตัวอย่าง Roadhog นะฮะที่เป็นตัวละครเคาน์เตอร์ได้ดีมาก เพราะถึงแม้ว่า Baptiste นะครับจะมีสกิล Immortality Field ในการ save ตัวละครที่โดน Roadhog hook ก็ได้ใช่ไหม แต่ในทางกลับกันครับ ถ้าเกิดว่า Baptiste ใช้ไปก่อนล่ะนะครับ Roadhog ก็สามารถจะ hook ศัตรูเนี่ยที่อยู่ใน Immortality Field นะให้ออกมาตายให้ออกมาโดนฆ่าข้างนอกได้นะครับ แบบนี้ก็ยิ่งง่ายไปใหญ่เลย หรือยังมี Ultimate นะครับที่สามารถกวาดไปได้ทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Immortality Field หรือว่าตัวละครศัตรูเนี่ยก็คือยิงทิ้งกวาดไปได้หมดเลย โดยที่ Baptiste เนี่ยก็ตอบโต้ได้ค่อนข้างยากทีเดียว ส่วนตัวละครฝั่ง sup ก็ไม่มีนะ ผมคิดว่าตัวละครฝั่ง sup เนี่ย Baptiste ก็อาจจะน่าจะเก่งที่สุดแล้วด้วยในการที่แบบว่าจะยิงสู้กัน1ต่อ1เนี่ย ฉะนั้นผมคิดว่า sup เนี่ยไม่แพ้ใครแน่นอน ที่แพ้หลักๆก็จะเป็นพวกตัวล้วงแหละครับ โดนบีบหนักๆ โดนบีบให้ใช้ skill โดนบีบให้นู่นนี่นั่นนะครับ ก็ทำให้ตัวละคร Baptiste เนี่ยประโยชน์มันก็จะน้อยลงไปเรื่อยๆสำหรับแผนที่ที่เหมาะกับการเล่น Baptiste นะครับ เอาจริงๆเนี่ยสามารถเล่นได้หมดเลยนะ เพราะว่ามันก็แล้วแต่การยิงและแต่การ heal ของคุณ แต่ถ้าเป็น map ที่แคบลงมาหน่อย มันก็จะดีตรงที่ว่าเวลาคุณจะเลือกวางตำแหน่งของ Immortality Field เนี่ยมันจะวางแบบอยู่ใน cover ได้ง่ายกว่า แค่นั้นเองนะครับ รวมถึงมันเป็นการบีบให้บังคับว่าเพื่อนเราต้องอยู่ใกล้ๆกันด้วยนะครับ ยิ่งทำให้ skill ของ Baptiste เนี่ยมีประสิทธิภาพสูงขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการ heal หมู่ หรือว่าการใช้ท่ากำปั้นเพิ่มพลังครับ ก็คืออยู่ด้วยกันเนี่ยดีกว่าแน่นอน เพราะฉะนั้นด่านแคบๆก็ถือว่าเป็น benefit เสริมไปนะครับ แต่ก็ไม่ได้ส่งผลอะไรขนาดนั้นสำหรับ Baptiste ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ เป็นตัวละคร support ที่หลายคนเนี่ยผมเชื่อว่ามองข้ามแน่นอนนะครับ เพราะว่าคิดว่ามันกากไง แต่ในความเป็นจริงแล้ว Baptiste เป็นตัวที่เก่งมากเลยนะครับ เพียงแต่ ultimate ของเขาเนี่ยต้องปรับอีกสักนิดนึง ผมว่าจูนอีกหน่อยน่าจะดีแล้ว ถ้าเกิดว่าใครที่ชื่นชอบการเล่น support นะครับ แล้วแบบว่าอยากจะยิงมันๆหน่อย หรือคุณเป็น DPS ที่อยากจะลองมาเล่น support บ้างแบบจริงจังนะครับ ลองจับ Baptiste ดูครับ รับรองว่าติดใจแน่นอน เพราะคุณจะได้ทั้งยิงแรงด้วย แล้วก็ช่วยทีมด้วย heal เพื่อนได้ด้วยนะครับ โอเคสำหรับนี้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ลาก่อนทุกคน